สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม Brown Dust สอง นะครับผมและวันนี้ผมจะมาแนะนำสิ่งที่ทำให้ทั้ง ไอ ดี ของคุณเก่งขึ้นนะครับผมแม้ว่าจะไม่มากมายนักแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ไม่ควรจะมองข้ามนะครับผมนั่นก็คือ Collection ครับผมซึ่ง Collection เนี่ยมันทำให้เราเก่งขึ้นยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center นะครับซึ่ง Brown Dust สองเนี่ยยาดาก็รับเติมเหมือนกันนะครับผมสามารถติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage และก็ทาง line ได้เลยนะครับผมซึ่งลิงก์ของ line อยู่ใต้คำอธิบายคลิปวิดีโอนี้นะครับและก็อยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมก่อนนะครับผมสนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใครนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผมและเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารักและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับโอเคครับเพื่อนๆก็ Collection นะครับผมในหมวด Collection เนี่ยมันจะมี buff ครับผมอ่าเพื่อนๆดูนะมันจะมี buff นะซึ่ง buff อันเนี้ยมันจะได้เห็นไหมมันจะบวกให้กับทั้งปาร์ตี้เลยครับมันง่ายๆคือมันได้ถาวรนะซึ่งอ่า stat ที่มันมีเนี่ยมันก็จะมี Attack โจมตีธรรมดามีโจมตีเวทแล้วก็มีเลือดนะซึ่งเพื่อนๆดูนะเนี่ยแค่เลือดเนี่ยเพิ่มตั้ง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันก็จะแบ่งหมวดกันไปนะครับตรงนี้นะซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอ่า character costume อาวุธแล้วก็ Collection ครับผมซึ่ง Collection เนี่ยอ่าผมขอพูดตรงนี้เป็นอันดับแรกก่อนนะครับ Collection เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมาเก็บในแผนที่ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในเมืองครับผมมันจะเป็นรูปถุงอย่างเงี้ยอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้คืออ่า Story Pack บทที่หนึ่งนะครับผมก็คือ Night of Blood นะโอเคอันนี้คือผมย้อนมาเก็บที่อ่า Story Pack อันแรกนะครับก็คือผมจะอยู่หมู่บ้านรูโก้นะซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมว่าสายล่างอ่ะมันมีของให้เราสามารถเก็บได้ ยี่สิบ ชิ้นแล้วก็มีอ่าอันเนี้ยมันจะคือของเขียวส่วนใหญ่มันจะอยู่ในบ้านสี่ชิ้นทีนี้เนี่ยเพื่อนๆอ่าถ้าให้ผมแบบเดาเดาที่อยู่ของของนะของอ่ะมันจะชอบอยู่ในอ่าโรงเตี๊ยมครับผมก็คือนี่นะเป็นที่นอนนะเอาไว้ฟื้นเลือดถูกต้องไหมอยู่ในบาร์ครับผมแล้วก็อยู่ในร้านค้าสามที่อ่าสามที่ ทีนี้เนี่ยมันบางทีมันก็อาจจะมีแบบ feeling เหมือน dungeon หรือสถานที่อ่าบ้านของ quest something อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งหมู่บ้านแรกมันก็จะมีบ้านหัวหน้าหมู่บ้าน แล้วก็บ้านของพระเอกลาเทลนะ ก็อาจจะอยู่ใน สอง บ้านนี้ เดี๋ยวเราต้องไปตรวจดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตรวจร้านค้าแล้วกันนะ เพราะเมื่อกี้ผมเก็บตรงอ่าโรงเตี๊ยมไปละอ่าพอเข้ามาในร้านค้าใช่ไหมครับอ่าเราก็กดแผนที่ดูอ่าเนี่ยร้านค้าเห็นไหมว่าเป็นศูนย์ทับหกกับศูนย์ทับหนึ่งซึ่งถ้าสมมุติผมเก็บตรงนี้เสร็จนะข้างนอกมันจะกลายเป็นสามทับสี่อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่ามันสามทับสี่ไหมนะอ่าผมก็จะทำการ search นะครับใช้พระเอก search นะ
使えるものはあるだろうか。
อ่า ปึ๊บเพื่อนๆดูอ่าเห็นไหมมีของเขียว เราเก็บของเขียว อ่าเห็นไหมว่าขึ้นอ่าทีนี้เราก็ทำการเอาหน้าถูเข้าไปในร้านครับผม ซึ่งเห็นไหมว่ามันจะได้แบบพวกของที่มันเพิ่ม stat เมื่อกี้เพิ่มอะไรสักอย่างหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ stat ถาวรทุกตัวละครใน ไอ ดี นะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะหกทับหกแล้วหนึ่งทับหนึ่งแสดงว่าบ้านนี้หมดแล้วนะครับก็คือร้านค้านี้เราเรียบร้อยแล้วนะ <coughs> โอเคทีนี้เราออกมาดูครับว่ามันเป็นสามทับสี่ไหมเนี่ยสามทับสี่เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือที่ไหนสักที่หนึ่งไม่ที่นี้ก็ที่นี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปจนกว่าผมจะหาว่าของอ่ะมันอยู่มันอยู่ที่ไหนนะ อ่ะเราเจอในบ้านพระเอกนะครับบ้านพระเอกมีศูนย์ทับสี่กับศูนย์ทับหนึ่งนะเพื่อนๆก็ search เหมือนเดิม อ่ะ
使えるものはあるだろうか。
เห็นไหมว่าโลกแรกเราก็จะเก็บเสร็จหมดแล้วนะครับเกร็ดน่ารู้นะครับในแผนที่นี้เนี่ยมันจะมีการเกิดใหม่ของแสงครับเป็นแสงสีเขียวนะเนี่ยซึ่งเพื่อนๆสามารถมาดูได้ก็คือจะเป็นอ่าแสงฟ้าซึ่งมันก็จะเกิดมาซึ่งวัตถุดิบที่ที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบ เอ่อเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็น search find เนี่ยก็จะได้แบบพวกเอ่อเหล็กอ่าจะได้พวกเหล็กถ้าใครขาดเหล็กนะแล้วก็ถ้าเป็นพวกแบบ basic find ก็จะได้พวกอุปกรณ์ที่เป็นเอาไว้ craft อาหารนะครับผมแล้วก็แต่ละ map เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาดูได้นะอันนี้คือโลกแรกใช่ไหมครับแต่ละ map เนี่ยเราสามารถดูได้ว่า เอ่อเราเก็บกล่องครบไหมนะครับผมอ่าอย่างอันเนี้ยมันจะเป็น repeat นะเนี่ยมันจะเป็น repeat อันนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่ม stat อะไรนะครับแต่ว่ามันจะได้ของว่าเนี่ยมันจะบอกว่ามันเราได้ของอะไรนะเพื่อนๆก็มาดูนะครับอ่าประมาณนี้ซึ่งของที่เราเก็บตาม map เนี่ยมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผมอ่าเห็นไหมมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ซึ่งมันจะเป็น stat ถาวรเลยนะครับก็คือ collection buff นะซึ่งอันนี้ถ้าเราเก็บในแผนที่เนี่ยมันจะคือพวกนี้นะก็คือเป็นพวกแบบของที่แบบเหมือนของสะสมอะ feeling เหมือน achievement แล้วได้ stat เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมแต่คำว่าเล็กน้อยเนี่ยแหละมันเพิ่มเยอะนะเห็นไหมว่าเพิ่ม attack ตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เลือดตั้ง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางที่เพื่อนๆสามารถมาทำให้ อ่า collection buff เนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้ก็คือเปิดกาชาสำหรับตัวละครนะเนี่ยเห็นไหมว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆได้รับครั้งแรกเนี่ยมันก็จะได้เพิ่ม attack อย่างเงี้ยอย่างชุดของน้องลาเทลอะไรเงี้ยนะก็คือตัวพระเอกอะไรเงี้ยนะก็เรื่องกาชาเนี่ยเราแข่งกันไม่ได้นะเพราะบางคนก็ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนก็เติมนะครับผมแต่สิ่งที่เราสามารถขยันเก็บได้เนี่ยมันก็คือพวกของ collection แล้วก็เรื่องทำอาหารด้วยนะเรื่องทำอาหารเพราะฉะนั้นไปตามเมืองก็อย่าลืมซื้ออุปกรณ์ทำอาหารพวกวัตถุดิบแล้วก็มา craft เล่นเพื่อเอา stat นะรวมไปถึงการ craft ของด้วยนะรวมไปถึงการ craft ของเนี่ยเพื่อนๆควรจะ craft ให้ได้ทั้งสี่ขั้นนะซึ่งมันจะมีแบบอ่าธรรมดาอ่าเกรดดีเกรด very good อะไรเงี้ยนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ซึ่งมันจะมีเห็นไหมว่าอันอันเนี้ยเกาะเป็นเกาะชื่อธรรมดาแล้วเพื่อนๆดูต่อนะเนี่ย high quality อ่า exceptional อ่ะก็ขั้นสามแล้วก็ legendary ซึ่งมันเป็นของ normal นะแต่ว่ามันมีสี่เกรดซึ่งมันก็จะเพิ่ม stat ซึ่งเพื่อนๆลองดูบวก stat กันดูนะมันได้ attack ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติเราทำหมดอ่ะเพื่อนๆลองดูนะ อันนี้มันอันนี้ว่างๆค่อยมาค้านะถ้าเราค้าหมดอ่ะเปอร์เซ็นต์ที่มันได้บวกให้กับตัวละครเรามันก็จะดีนะ พอ get ใช่ไหม แต่อันนี้ต้องเปิดกาชาอันเนี้ยอันนี้อันนี้แข่งกันไม่ได้อันนี้ต้องเปิดกาชาซึ่งต่อให้มีเงินอาจจะไม่ออกก็ได้แต่โอเคแหละตรงเนี้ยเราสามารถทำได้นะก็ถ้าใครแบบมาฟาร์มลงมาฟาร์มเหล็กก็สามารถ craft ตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ buff ของ Collection นะครับผมก็อย่าลืมไป สำรวจ map กันด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ช่วยทำให้เราเก่งขึ้นพอสมควรเลยครับอาจจะไม่ได้เก่งขึ้นมากแต่ว่ามันมีผลแหละเออมันมีผลนะครับผมถ้าไม่นับเรื่องของการเปิดกาชาสะสมของเนี่ยผมคิดว่าเก็บของตามตามแผนที่เนี่ยตามโลกต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่าโอเคนะซึ่งทุกโลกเนี่ยมันก็จะมีของให้เก็บนะครับเนี่ยอย่างพวกเนี้ยถ้าสมมติคุณไปเล่นคุณก็ไปตามเก็บทีหลังได้นะไม่ต้องรีบเก็บตั้งแต่ day one นะครับโอเคคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ